สวัสดีพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ช่วงบ่ายๆครับพี่น้องครับ แดดนี่บ่ต้องพูดถึงครับ แดดไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ โอ้ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ แดดไม่ต้องพูดถึงครับ เปื่อยหมดแล้วครับพี่น้อง จักองศาได้40มั้งปานนี้
39.99
39
.99
3 40นั่นล่ะ สิย่างไปอาบน้ำก็บ่กล้าแหม
อย่าจะมีรถเป็นบอ
เออ
มีรถขี่รถไปอาบรถกลับ
แต่ขึ้นรถก็ร้อนๆเด้อบัดนี้
ดีกว่า มันแนะนำจังซี่ตัดสินยางไปอาบบอกกลับมาเจ้าก็ตั้งน้ำอาบอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อน้ำแข็งอาบเป็นขารถน้ำแข็งมาก
เอา ตากพาพี่น้องเลาะตาก
ตักพ่อได้น้ำแข็งเลยเนี่ย
พาพี่น้องเลาะตากแดด เวทีเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง โอ้แดดมากเลย สวัสดีครับผม แดดร้อนสุดๆเลยครับ เวทีเสร็จแล้วครับ เหลือขึ้นไฟแป๊บเดียวครับ วันนี้ตลาดกิซ่ารังสิตครับ พร้อมแล้วครับ นำข้อมูลข้อมูลสื่อฝากพี่ต่อน้อง อุ้ย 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 ปาด ยายเต็มจะบ่ฮ้อนบ่ยายเต็ม อุ้ย อุ้ย อู้ ปาด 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 โทรศัพท์ฮ้อนวูๆเลย ปาด รถฮ้อนแล้วรถเนี่ย
ถ้ากันมีแต่ว่าฮ้อนว่าฮ้อน ก็ไปนอนห้องแอร์เว้ย
ไปนอนกับพ่อกระเทินนี่ล่ะ ตอนนี้40 องศานะ
ไม่อยาก
ไปไส ขาดยัง สิไปละติ สิไปละติ ไปละติ
ฝากซื้อน้ำแข็งด้วยนะครับ
ไปหยัง ไปไปไปเอากระเป๋าก่อน ประยุทธ์ส่วน ไปห้างดีกว่า รถจอดไว้นี่เหรอรถ เอ้ย ฮอดปานนี่
หาเบิ่ง power bank ครับ
ไปไปไป
แบงค์เก่ามีอยู่นี่มันชาร์จบ่ได้
โอ้ ปาด อาบน้ำก็คือเก่าล่ะ อาบน้ำมาก็คือเก่าล่ะ พี่พี่ พี่เขาห้ามนั่งนะ เขาให้นั่งในรถเขาให้นั่งตากแดดโอ้ไปไม่เลยนะ เอาโอ้ขาลอย
อาวันเลยวะ
แม่ ขาลอย ขาอ่อนมาเลยโอ้ ไป เลาะเล่น อู้หอนครับ มาขามสะพานไปอีกที โอ้ โห เจอกันอีกแล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอ ฮะสวัสดีค่ะยังไม่ไปโรงเรียนเหรอ <laughs> ไป หนีร้อนไปพึ่งเย็นครับพี่น้อง โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังน้อนี่ โอ้ ขายดีๆครับคืนนี้คนเยอะคนเยอะ ดีครับสวัสดี ข้อยย่างเล่นย่างหัวข้อยได้4คลิป โอ้อยู่นี่คือเย็นแท้เหรอนี่ ข้อยเลยตัวรถข้อยจอดไว้หั่น บ่
มันจะ
โอ้คือเก่าหั้นแหละความร้อนมันคือเก่า ไว้หั้นล่ะสีมันจั่งเคลือบดี เข้าห้องแอร์เย็นๆไปโอ้กูน่าสิมาแต่โดน บ่าย 3จั่งสิออกมา 4 โมงไปอาบน้ำ5 โมงประชุม โอ้ย ก็จอดพี่บ่ เออไป เรื่องล่ะ พ่อบ่แบ่งเอารุ่นดีไปเลยเด้อ เอารุ่น1,000 กว่าบาทโลด30,000 วัตต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็จะไป หนีร้อนไปพึ่งเย็นโอ้ยหอดคักเด้อ40 องศาตอนนี้ ปาด เทิงหอดเทิงเมื่อยหาแดกดากมานี่ จะพากันมาหยังดอก โอ้ยแหงปวดขา พออยู่ในภาค โอ้ย พอปวดขามีไอ้ติง โอ้ย โอ้ย ปวดขา มันเข้าทางหันบ่ ไป ไปไปไป สู่ใต้เฮา น้ำบ่อาบกะเลาะแม่มันโลด โอ้ย ไปทางผิดตัว เขาแฮงลำบากกว่าเฮาเนาะ เขาก็สิได้เงิน5 บาท 10 บาท เฮายังว่าเกิดมามีบุญอยู่ เอาอีหลีเด้ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง โอ้ยขอหายใจบ่อิ่ม ฟาดเสือพยศแหม เสือจะเปียกเลย ขอหายใจบ่อิ่ม โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยคือเย็นแต่นอนเย็น
นอนอยู่นี่เป็นหยังซะ นครนายกดอนเมืองเมื่อถ้าไปทางไหนนี่
คุณนั่นมันก็ย่าง
100 กว่าโลมั้ง
วันลอยไปโล
ใครอยู่ดอกก็แจ้งโอ้ยสวรรค์เหม็น โอ้ยบาทไม่ซองบ่เนาะ ยังรอบบาท หากินกันไป หนีร้อนมาพึ่งเย็นครับพี่น้อง คือเย็นวาบแล้วเนาะ หรือว่าจังได โอ้มันต้องลงไปข้างล่างอีกใช่ไหม โอ้ทางเข้ามันอยู่นู่น บ้านคือเย็นดิ เมเจอร์ซินิเพล็ก ไม่โดมแล้วแม่แต่มาหอดอยู่
เออ กูปั๊บกับส่วนมาทั้งหมดแล้ว แล้วก็แค่นี้เราก็ได้ย่าง ลงจะได้แหละลงจะได้
<coughs> ป้าดหอนคักเนาะป้าด หมู่เฮาซ้ำนี่คอนวอยสิซ้ำใด เนาะ
ยังดีแตก
เอาคือแตก อิหยังใส่มาเป็น
เครียด
โอเคซื่อๆ
ฟองมันซื้อ
ฮะ เขียดยังคือแตกแล้วเหรอ ครับพี่น้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นครับ โอ้ยโอ้ยเย็นแล้ว
เพื่อเย็นแล้วนี่
โอ้ย โอ้
เจ้าเพิ่นนั่นเขานอนอยู่เลย
หาแดกดาก โอ้ย เอามานั่งเฮา มานั่งเฮามา เขาให้นั่งเล่นได้นี่ โอ้ย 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 โอ้ยกูร้อน เอา ขอบคุณครับพี่น้อง ถ่ายไปเลย โอ้ยร้อน
<laughs> รอดตายยายไล่รอดตาย
เอาถ่ายรูปติ
ให้เนี่ย มี FC มาถ่ายยายไล่ จ้า
จริง
สุดเท่านั้นสุดเท่านั้น
ถ่ายมาให้ไปเลย
ยายไล่รอดตาย
พี่น้องครับพี่น้องเพิ่นว่าเอื้อนเนื้อนี้ฮ้อนมาเพิ่งเย็นเนาะ
มื้อแลงมาเบิ่งบ่มื้อแลง
เบิ่งค่ะหยุดงานเรื่องมันหยุดงาน
โอ้ยยามเขาสิมาไล่บ่
นะ
บ่ไล่ดอก
บ่หลานเนาะเซามีแฮงบาดนี้เซาก็สิไปดอก
เพิ่นให้นั่งเบิ่งบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังนอนเล่นได้
อือเอาขอบคุณทุกกำลังใจ
ได้จักวิวแล้ว จบแบบบ่เท่
บอสบ่ โอ้ยแม่นสิ400,000แล้วบ่
นี่แหล้ว
อืม
ตอนหนูออกมาได้ประมาณ200,000กว่า
นี่300,000กว่าแล้วเอ้าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม